พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมวดหนึ่ง มาตรฐานทางจริยธรรมและประมวลจริยธรรม มาตรา ห้า มาตรฐานทางจริยธรรม คือ หลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และรับผิดชอบต่อหน้าที่ สาม กล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว และมีจิตสาธารณะ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ มาตรา หก ให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคลของหน่วยงานของรัฐ มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในความรับผิดชอบในกรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งไม่มีองค์กรกลางบริหารงานบุคคลที่รับผิดชอบ ให้องค์กรต่อไปนี้เป็นผู้จัดทำประมวลจริยธรรม หนึ่ง คณะรัฐมนตรี สำหรับข้าราชการเมือง สอง สภากลาโหม สำหรับข้าราชการทหารและข้าราชการพลเรือนกลาโหม สาม สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจสำหรับผู้บริหารและพนักงานรัฐวิสาหกิจ สี่ คณะกรรมการพัฒนาและส่งเสริมองค์การมหาชน สำหรับผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ และผู้ปฏิบัติงานขององค์การมหาชน แนวข้อสอบคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ข้อ หนึ่ง ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อความข้างต้นตรงกับข้อใด กอไก่ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ขอไข่ ซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีและรับผิดชอบต่อหน้าที่ คอควาย มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน งองู กล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ตอบ กอไก่ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ตอบ กอไก่ เพราะ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อยู่ในมาตรา ห้า หลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในหัวข้อ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ข้อ สอง ในกรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งไม่มีองค์กรกลางบริหารงานบุคคลที่รับผิดชอบ ให้องค์กรตามข้อใดเป็นผู้จัดทำประมวลจริยธรรม กอไก่ สภากลาโหมสำหรับข้าราชการทหารและข้าราชการพลเรือนกลาโหม ขอไข่ คณะรัฐมนตรีสำหรับข้าราชการเมือง คอควาย สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจสำหรับผู้บริหารและพนักงานรัฐวิสาหกิจ งองู ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ ตอบ งองู เพราะในมาตรา หก ให้คณะรัฐมนตรีสำหรับข้าราชการการเมือง ให้สภากลาโหมสำหรับข้าราชการทหารและข้าราชการพลเรือนกลาโหม ให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจสำหรับผู้บริหารและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ให้คณะกรรมการการพัฒนาและส่งเสริมองค์การมหาชนสำหรับผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ และผู้ปฏิบัติงานขององค์การมหาชน เป็นผู้จัดทำประมวลจริยธรรมในกรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งไม่มีองค์กรกลางบริหารงานบุคคลที่รับผิดชอบ